เคยรู้สึกไหมคะว่าทำไมบางทีเรากับคนรักถึงเหมือนอยู่กันคนละโลกเลย คือฝ่ายหนึ่งก็พยายามทำดีที่สุดแล้วนะ แต่อีกฝ่ายกลับรู้สึกเหมือนไม่ได้รับความรักเลย วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องนี้ดูค่ะ จากแนวคิดเรื่องภาษารักหรือ Love Languages ที่เราไปดูกันมา
ครับ เรื่องนี้เจอบ่อยมากเลยนะ ที่ฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าอีกคนไม่เห็นแสดงออกเลยว่ารัก ทั้งที่จริง ๆ คนรักอาจจะทุ่มเททำอะไรให้ตั้งเยอะแยะ
ใช่ค่ะ หรือบางทีก็ให้เวลาด้วยตลอดเลยนะ แต่ก็ยังแบบถูกมองว่าเฉยเมย มันเป็นไปได้ไหมคะว่า เรากำลังสื่อสารความรักกันคนละวิธีคนละภาษา
เป็นไปได้สูงมากครับ แนวคิดเรื่อง 5 ภาษารักของ Dr. Gary Chapman เนี่ยเขาชี้ว่าคนเรามีวิธีหลักๆ ในการแสดงออก แล้วก็รับรู้ความรักที่ต่างกันไป ซึ่งการเข้าใจตรงนี้สำคัญมากนะ มันช่วยลดความเข้าใจผิดได้เยอะเลยครับ ลดความรู้สึกน้อยใจในความสัมพันธ์ได้จริงๆ
อืม
เหมือนเราต้องเรียนรู้ภาษาของอีกฝ่าย เพื่อให้สื่อสารกันรู้เรื่องมากขึ้นนะครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่า 5 ภาษารักที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มจากอันแรกเลยนะคะคำพูดสร้างกำลังใจ หรือ words of affirmation อันนี้คือคนที่รู้สึกดีเมื่อได้ยินคำพูดดีๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ กลุ่มนี้ต้องการคำพูดไม่ว่าจะเป็นคำชม คำขอบคุณ คำให้กำลังใจ หรือแค่คำง่ายๆอย่างคิดถึงนะ เก่งจัง ดีใจที่มีเธออยู่อะไรแบบนี้
อ๋อ
คือคำพูดมันมีความหมายลึกซึ้งกับเขามาก ถ้าขาดไปเนี่ย ต่อให้ทำดีอย่างอื่นแค่ไหน เขาก็อาจจะยังรู้สึก ว่างเปล่า หรือไม่มั่นคงในความสัมพันธ์ได้
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนคำพูดเป็นหลักฐานความรักให้เขาเห็นชัดๆ ต่อมาภาษาที่ 2 การให้เวลาอย่างมีคุณภาพ quality time อันเนี้ยมันต่างจากการแค่อยู่ด้วยกันเฉยๆ ยังไงคะ
ต่างกันชัดเจนเลยครับ Quality Time คือการให้ความสนใจแบบเต็มที่จริง ๆ ไม่วอกแวก มองหน้า สบตา ฟังกันจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตัวอยู่ใกล้
อืม อืม
ๆ อาจจะนั่งคุยกันแบบไม่มีมือถือมาคั่น หรือทำกิจกรรมด้วยกันแบบตั้งใจมากๆ
ค่ะ
คือใจต้องอยู่ด้วย ไม่ใช่แค่ตัว การมีอยู่จริง ๆ แบบนี้แหละครับ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองสำคัญ ได้รับความรัก
ชัดเจนเลยค่ะ ต่อไปภาษาที่ 3 การให้ของขวัญ receiving gifts อันนี้บางทีอาจจะฟังดูเหมือนผิวเผินนะคะ แต่จริง ๆ แล้วมันมีความหมายมากกว่านั้นเนาะ
ใช่ครับครับ ประเด็นสำคัญมันไม่ใช่ราคาของขวัญเลยนะ แต่มันคือความคิดความใส่ใจที่อยู่เบื้องหลังของขวัญชิ้นนั้นมากกว่า
อ๋อค่ะ
ของขวัญมันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่จับต้องได้ว่า ฉันนึกถึงคุณอยู่นะ การจำวันสำคัญได้ หรือมีของเล็กๆ น้อยๆ มาฝาก มันบอกว่าอีกฝ่ายอยู่ในความคิดเสมอ
ถ้าลืมไปนี่คือเรื่องใหญ่เลยสิคะสำหรับคนภาษารักนี้
ใช่ครับ การหลงลืมเรื่องพวกนี้ อาจทำให้คนกลุ่มนี้รู้สึกเหมือนตัวเองไม่สำคัญ หรือว่าถูกลืมไปเลยก็ได้
เป็นเรื่องของสัญลักษณ์และความใส่ใจนี่เอง เข้าใจแล้วค่ะ ภาษาถัดมาการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน acts of service อันนี้ดูเหมือนเป็นภาษาของคนที่เน้นการกระทำ
ประมาณนั้นเลยครับ กลุ่มนี้เนี่ย การกระทำสำคัญกว่าคำพูดเยอะเลย ความรักสำหรับเขาคือการลงมือช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่น ช่วยล้างจาน ช่วยถือของ อาสาไปรับไปส่งตอนฝนตก หรือช่วยแก้ปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ให้ การทำให้เห็นเนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่ยืนยันความรัก ความห่วงใยสำหรับคนกลุ่มนี้
คำพูดหวานๆอย่างเดียวอาจจะไม่พอเนอะ
ไม่พอครับ ต้องทำให้เห็นด้วย
ค่ะ และสุดท้ายภาษาที่ 5 การสัมผัสทางกาย physical touch อันนี้ไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องบนเตียงอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ การสัมผัสในที่นี้มันกว้างกว่านั้นมาก มันคือการเชื่อมต่อทางกายที่สื่อถึงความอบอุ่น ความปลอดภัย ความผูกพัน
อืม
อย่างเช่น การกอด การจับมือ โอบไหล่ลูบหลังเบาๆ หรือแค่นั่งใกล้ๆกันก็ใช่ การสัมผัสพวกนี้มันช่วยสร้างความรู้สึกเชื่อมโยง แล้วก็มั่นคงทางอารมณ์มากๆ
ถ้าขาดไปล่ะคะ
ถ้าขาดไป เขาอาจจะรู้สึกเหงา โดดเดี่ยว หรือรู้สึกห่างเหินไปเลยก็ได้ครับ แม้ว่าจะอยู่ใกล้กันก็ตาม
พอฟังครบทั้ง 5 ภาษาแล้วก็พอจะเห็นภาพเลยนะคะว่าทำไมความสัมพันธ์ถึงมีปัญหาได้ง่าย ๆ แม้จะรักกันมากก็ตาม
ใช่เลยครับ ปัญหาหลักๆ มันเกิดจากการที่เราพูดคนละภาษานี่แหละ คือฝ่ายหนึ่งอาจจะแสดงความรักเต็มที่เลยนะ ในภาษาของตัวเอง เช่น มันช่วยเหลือ acts of service
แต่อีกฝ่ายอาจจะรอคำพูดหวานๆอยู่ words of affirmation
ถูกต้องครับ หรือฝ่ายหนึ่งต้องการการกอด การสัมผัส physical touch มาก ๆ แต่อีกฝ่ายคิดว่าการให้เวลาส่วนตัวเยอะ ๆ คือการแสดงความรักที่ดีที่สุดแล้ว
มันเหมือนส่งสัญญาณกันไปคนละทางเลยเนอะ
ใช่ครับ เหมือนส่งกันคนละคลื่น ความรักที่ส่งไปมันเลยไม่ถูกรับรู้อย่างที่ตั้งใจไว้
แล้วเราจะปรับตัวกันยังไงดีคะ ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ การเริ่มจากทำความเข้าใจภาษาของตัวเองกับของคู่เราก่อนน่าจะดีไหมคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดเลย ขั้นแรกคือลองสำรวจตัวเองก่อน ว่าจริง ๆ แล้วอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าได้รับความรักมากที่สุด
อืม
จากนั้นก็ลองสังเกตคู่ของเราดู หรือถ้าจะให้ดีก็คือเปิดใจคุยกันตรงๆไปเลย
คุยกันว่า ชอบแบบไหนต้องการการแสดงออกแบบไหนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่สำคัญคือต้องสื่อสารกันด้วยความเข้าใจนะ ไม่ตัดสินกัน มองว่าเป็นแค่ความแตกต่าง ไม่ใช่ความผิดของใครเลย
แล้วก็ การลองปรับตัวไปพูดภาษาของอีกฝ่ายดู แม้ว่าอาจจะไม่ใช่ภาษาที่เราถนัดก็คงสำคัญเหมือนกันนะคะ
สำคัญมากครับ แม้ตอนแรกอาจจะรู้สึกฝืนๆหรือ ไม่เป็นธรรมชาติบ้าง
ใช่ค่ะ อาจจะเขินๆหน่อย
ครับ แต่มันก็เหมือนการเรียนภาษาใหม่นั่นแหละครับ ต้องใช้ความพยายาม ความตั้งใจ การที่เราเรียนรู้ยอมปรับตัวเพื่อสื่อสารความรักในแบบที่อีกฝ่ายเข้าใจได้เนี่ย มันก็คือการแสดงความรักที่ยิ่งใหญ่อย่างหนึ่งเหมือนกันนะ
จริงด้วยค่ะ
การเข้าใจภาษารักของกันและกัน จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการทำให้ใครรู้สึกดี แต่มันคือการลงทุนในความเข้าใจซึ่งกันและกันจริง ๆ เพื่อให้ความสัมพันธ์มันแข็งแรงยั่งยืน
เป็นมุมมองที่ทำให้เห็นคุณค่าของการทำความเข้าใจเรื่องนี้มากขึ้นจริง ๆ ค่ะ มันไม่ใช่แค่เทคนิคผิวเผิน แต่คือการมองให้ลึกลงไปถึงความต้องการจริง ๆ ของคนที่เรารัก
การแสดงความรักความห่วงใยหลังนี้เนี่ย เราจะเอาไปปรับใช้เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น ๆ ในชีวิตได้ยังไงบ้าง
อ๋อ หมายถึงกับครอบครัวหรือเพื่อนๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนสนิท ก็น่าจะมีภาษาที่เขารับรู้ความห่วงใยแตกต่างกันไปเหมือนกันนะ อันนี้อาจจะเป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราเก็บไปคิดต่อยอดกันได้ครับ